สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการ Business Smart กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาคุยเรื่องของคดีความต่างๆนะคะท่านผู้ชมคะเวลาพูดถึงกรมบังคับคดีท่านผู้ชมนึกถึงอะไรคะคงจะนึกถึงการขึ้นโรงขึ้นศาลการขายทอดตลาดใช่ไหมคะแต่ว่าจะดีกว่าไหมคะถ้าบทบาทของกรมบังคับคดีนั้นเข้ามาช่วยเสริมพลังให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี หรือว่าผู้ประกอบการรายย่อยทั่วๆไปนะคะนั่นคือบทบาทในการไกล่เกลี่ยหนี้ไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิตนะคะหนี้ไฟแนนซ์หรือว่าเกษตรกรหนี้สินครัวเรือนรวมถึง เอส เอ็ม อี นะคะเดี๋ยววันนี้สอบถามให้กระจ่างเรื่องนี้เลยนะคะกับอธิบดีกรมบังคับคดีคุณรื่นวดีสุวรรณมงคลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณสร้อยฟ้าค่ะ
ค่ะท่านอธิบดีคะบทบาทในการเข้าไปไกล่เกลี่ยหนี้ให้กับประชาชนทั่วไปเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ คนอาจจะติดภาพของกรมบังคับคดีในการยึดอายัดตามในส่วนของพิพากษา ซึ่งนั่นคือเป็นงานรูทีนที่เราต้องทำใช่ค่ะ
เป็นงานหลักในหน้าที่
เป็นงานหลักในหน้าที่ แต่เราก็มองเห็นแล้วก็สำคัญสุดเป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรียุติธรรมด้วยนะคะ ท่านพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาเนี่ย ท่านย้ำมาว่าให้เราเนี่ยเป็นกลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจส่วนหนึ่งในการที่ช่วยแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ และก็รวมทั้งถึงการสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจด้วย ประเด็นเรื่องของการไกล่เกลี่ย คุณคุณสร้อยฟ้าพูดถูกว่าเป็นเรื่องของการเพิ่มพลัง กรมบังคับคดีเนี่ยเขาสร้างกลไกการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทชั้นบังคับคดีนะคะมาก่อนนะคะ
ค่ะ
ก่อนที่ตัวเองมารับตำแหน่ง มารับตำแหน่งและพยายามต่อยอด เราก็เจาะลงในกลุ่มลูกหนี้ที่เป็นกลุ่มลูกหนี้ครัวเรือน
ค่ะ
ซึ่งถือว่านี่คือปัจจัยสำคัญของประเทศ
คือคำว่าในชั้นบังคับคดีนี้ยังไงคะ
ค่ะ มีคำพิพากษาแล้วว่าให้นายกนายขอต้องชำระหนี้
อืม
นะคะ ถ้าไม่ชำระหนี้ก็ต้องตามหาทรัพย์ล่ะค่ะเพื่อมายึดหรือมีเงินเดือนก็อายัดอย่างนั้นล่ะค่ะ
ถ้ามัน อืม ค่ะนั่นคือการไกล่เกลี่ยในชั้นบังคับคดี
ใช่ค่ะ ซึ่งต้องขออนุญาตย้ำนะคะว่าการไกล่เกลี่ยเนี่ยเกิดขึ้นแม้กระทั่งชั้นที่ศาลมีคำพิพากษาได้
คือเป็นการไกล่เกลี่ยในชั้นบังคับคดีหลังคำพิพากษาแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ พอไกล่เกลี่ยได้ก็ไม่ต้องมีการตามหาทรัพย์ให้มีการบังคับแม้ว่าทรัพย์ถูกบังคับแล้วก่อนประกาศขายถ้าตกลงกันได้ก็ถอนการขายได้ พยายามจะต้องต่อยอด ให้ครอบคลุมลูกหนี้ที่เป็นส่วนใหญ่ของประเทศ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ทราบหนี้ครัวเรือนเนี่ยก็ถือว่ามีจำนวนอยู่พอสมควรของประเทศถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ คือวันนี้บทบาทไกล่เกลี่ยก็คือทำอย่างไรให้ลูกหนี้กับเจ้าหนี้เนี่ยเขามาเจอกันแล้วก็
มาเจอกัน แล้วก็เห็นประโยชน์ร่วมกัน
เห็นประโยชน์ร่วมกันคุยกันรู้เรื่อง
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นลักษณะเหมือนถ้าภาษาที่เขาใช้กันเป็นวินวินด้วยกันทั้งคู่ ได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่ โดยความสมัครใจของเขานะคะ ไม่ใช่ภาคบังคับนะคะ นี่ย้ำและไม่มีไม่มีเสียค่าใช้จ่าย
ค่ะ
เป็นการสมัครใจ ก็หน้าที่ของกรมบังคับคดี โดยเรามีผู้ไกล่เกลี่ยเป็นคนกลางที่เราขึ้นทะเบียนไว้ของกรมบังคับคดีตามคุณสมบัติตามประกาศลักษณะการทำงานนะคะ เป็นคนกลางชวนให้เขามาคุยกัน
ค่ะ กลุ่มคนที่มีปัญหาที่จะกลับมามีพลังขึ้นได้ที่จะกลับมาเดินต่อไปได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่กรมบังคับคดีได้ดำเนินการไกล่เกลี่ยไปแล้วเนี่ยมันมีกลุ่มไหนบ้างยังไงคะ
เราต้องการไปเป็นแบบโฟกัสนะคะเป็นแบบเฉพาะจุดเน้นแน่นอนค่ะผู้ประกอบธุรกิจ เอส เอ็ม อี ซึ่งเราก็ทำ เอ็ม โอ ยู เป็นเจ้าแรกนะคะกับ เอส เอ็ม อี Bank Development Bank กลุ่มที่สองเราก็คงจะพูดถึงลูกหนี้ที่เป็นคนทั่วๆไป
ค่ะ
ซึ่งเราก็รู้แล้วล่ะวันนี้เรื่องบัตรเครดิต มีจำนวนมหาศาลถูกไหมคะเราก็ไปกับบริษัทบัตรเครดิตบริษัทหนึ่งคือ
ค่ะ
เค ที ซี อันที่สามค่ะก็จะเป็นกลุ่มที่เราเป็นคนเรียกว่าผลักดันก็ได้มั้งนะคะคือกยศค่ะกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษานะคะเราทำ
ศึกษา
เอ็ม โอ ยู เมื่อตอนประมาณสักมีนาห้าแปด ในช่วงในช่วงนี้ซึ่งจำนวนเขามีพอสมควรเลยนะคะกยศในช่วงที่มีคำพิพากษาแล้วนะคะถัดมาค่ะก็เป็นในกลุ่มของสินเชื่อบุคคลธรรมดานะคะซึ่งไปตามธนาคารพาณิชย์
อย่างบัตรเครดิตเนี่ยอาจจะมีหลายๆคนที่เจอปัญหาตรงนี้ยกตัวอย่างการไกล่เกลี่ยสิคะว่าเวลาที่ลูกหนี้บัตรเครดิต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะอยากจะไกล่เกลี่ยหนี้กับเจ้าหนี้บางครั้งเนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่อง
ค่ะ ใช่ค่ะ
พอมีตัวกลางอย่างกรมบังคับคดีไปช่วยไกล่เกลี่ยเนี่ย
ได้ค่ะ ค่ะ
คุยกันแล้วมันรู้เรื่องแค่ไหนหรือทางออกมันเป็นยังไง
เขาสะท้อนจากสิ่งที่เวลาเขามีการจัดมหกรรมก็จะแวะมาเยี่ยมมาชมดูนะคะสิ่งหนึ่งที่เราได้เลยคือในฝั่งเจ้าหนี้ก็จะบอกบอกว่าหนังสือที่ออกจากกรมพัฒนาเนี่ยพอลูกหนี้รับเนี่ยมันเหมือนกับเป็นคนกลางเชื่อม เขาเองพยายามติดต่อแทบแย่
ติดต่อไม่ได้
ติดต่อไม่ได้โทรศัพท์ไม่ติดอะไรบ้างอ้าวพอจดหมายไปถึงลูกหนี้มาเพราะมีหน่วยงานของรัฐไงฮะเป็นคนกลางให้
ลูกหนี้รู้สึกว่าพูดคำว่ากรมบังคับคดีก็
อ่ามาก่อนละ
ใจหนึ่งก็กลัวเหมือนกันอีกใจหนึ่งก็
อ่ามาดูก่อนอ่าประมาณอย่างนั้นคุณสายฟ้าเข้าใจถูกแล้วค่ะ
น่าจะช่วยฉันได้นะ มาแล้วเขาได้ประโยชน์ยังไง
คืออย่างนี้ค่ะตัวเจ้าหนี้เองต้องต้องต้องมีเงื่อนไขก่อนนะคะเงื่อนไขส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะพยายามให้คนไกล่เกลี่ยเราเขาพยายามจะให้เห็นประโยชน์ว่าลูกหนี้เขามีจำนวนเท่านี้ถ้าลูกถ้าเจ้าหนี้ตามหาไปค่าใช้จ่ายมันก็ต้องอาจจะไม่คุ้มเจ้าหนี้บางคนก็มาด้วยเงื่อนไขที่แบบลดแลกแจกแถมนะคะแล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละที่แต่ทราบอย่างนี้ค่ะว่าอย่างบริษัทบัตรเครดิตเนี่ยก็จะมาบอกว่าถ้าปิดยอดเลยนะคะ
ค่ะ
ดอกเบี้ยอาจจะไม่คิด เพราะเรื่องเรื่องนี้คำพิพากษามีแล้วนะคุณสร้อยฟ้าดอกเบี้ยเดินทุกวันตั้งแต่คำพิพากษามีนะคะ
อืม ค่ะ
อ่าดอกเบี้ยไม่คิดต้นอาจจะลด
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นทุกคนกลับไปยิ้มเลยค่ะ
อืม ค่ะ
มายังไม่รู้ว่าจะได้อะไรไม่ได้เลยนะคะพอมาถึง
ค่ะ
ยิ้มเลยค่ะ
อ่า งั้นต้องย้ำกับท่านผู้ชมที่มีหนี้บัตรเครดิตอ่ะเคสของบัตรเครดิตก่อนเนี่ยถ้ามีหนี้ไม่ต้องหนีเจ้าหนี้
ค่ะ ค่ะ
คือมีหนี้ต้องใช้เพียงแต่ว่าจะคุยกันอย่างไรกับเจ้าหนี้ให้รู้เรื่องนะคะบางครั้งเนี่ยคุยกับแบงก์เองอาจจะคุยไม่รู้เรื่องแต่ถ้ามีกรมบังคับคดีช่วยเป็นตัวกลาง
ค่ะ ค่ะ
ในการไกล่เกลี่ยเนี่ยอาจจะมีการลดดอกเบี้ยตัดดอกเบี้ยทั้งหมดหรือว่าลดเงินต้นอันนี้ก็คุยกันเป็นเคส
ค่ะ ค่ะ
by เคส
ค่ะใช่ค่ะเคส by เคสแต่สำคัญสุดหลังจากตกลงกันได้
ต้องทำตามข้อตกลงนะคะที่เป็นยังไงคะ
ถ้าไม่ทำข้อตกลง ก็ยึดอายัดเหมือนเดิมกลับมาใหม่
อ๋อก็กลับไปในลูปเดิม
ใช่ค่ะ
ต้องใช้มาตรการเข้มเหมือนเดิม
ใช่ค่ะเพราะว่านี่คือการที่เขาให้โอกาสหลังจากที่ทำกันมาปีปีเสร็จแล้วก็เราก็ประเมินกันนะฮะวันนี้เราเราต้องต่อยอดในปีหกสิบเราต้องต่อยอดไปที่ทำแล้วเนี่ยก็พบว่าโอกาสที่ผิดสัญญามีน้อยมากไม่ถึง
ค่ะ
สิ สิบเปอร์เซ็นต์
อืมแหมแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดแบงค์เขาจริงใจในการลดดอกเบี้ยลดเงินต้นให้แล้วเนี่ยเราเป็นลูกหนี้เนี่ยเราก็ต้องจริงใจกลับ
ห้า ห้า เป็นอย่างนั้นค่ะก็คงหวังให้ความร่วมมืออย่างนั้นด้วย
อืม ตัวบัตรเครดิตเองเนี่ยเราร่วมกับกี่บัตร
ค่ะ อ๋อตอนนี้ก็มี เค ที ซี แล้วก็มีธนาคารไทยพาณิชย์แล้วก็ Citibank ค่ะ
ค่ะพอคุยกันแล้วจบได้สักกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ตัวเลขสูงมากค่ะมหกรรมบางพื้นที่ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม
อ่า
ห้าบางพื้นที่อย่างน้อยขั้นต่ำนะคะเท่าที่เห็นตัวเลขอยู่เนี่ยไม่ต่ำกว่า เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แสดงว่าลูกหนี้เองก็อยากจะปลดเปลื้องภาระ
ใช่ค่ะ
ในมุมของ เอส เอ็ม อี เนี่ยที่มีการไกล่เกลี่ยเท่าที่เราทำไปเป็นยังไงบ้าง
ก็เรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะเราทำออกตัวตั้งแต่ตอนปลายปีห้าเจ็ดเราไปครอบคลุมทุกพื้นที่แล้วนะคะตั้งแต่เหนือกลางใต้ตะวันออกแล้วก็ส่วนกทม
อืม
นะคะประสบความสำเร็จน่าไม่น้อยกว่า แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาในส่วนนี้ที่ไม่ประสบความสำเร็จก็ไม่อื่นใดราคาบางทีขาดเอกสาร นะคะยังตัดสินใจไม่ได้บางทีผู้มาก็อาจจะไม่ได้เป็นผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจสุดท้ายใช่ไหมคะก็แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยของเรื่องเนี่ยมันเดินหน้าต่อได้แล้วก็ทาง เอส เอ็ม อี Bank เองเขาก็มีนโยบายนะคะเขาได้รับนโยบายจากบอร์ดเข้ามานะคะในเรื่องนี้คือเป็นสิ่งที่อยากจะช่วยลูกค้าของเขาอย่างที่ไปพบตอนที่อยู่อยุธยา
ค่ะ
เป็นพี่เขาขายหมูปิ้งนะคะเข้าใจว่ากู้ส่วนหนึ่งแหละกับ เอส เอ็ม อี ที่สาขาอยุธยา
ค่ะ
ก็โดนน้ำท่วมตั้งแต่ปีห้าสี่นะคะก็อยากจะกลับขึ้นมาทำธุรกิจใหม่ก็ฟังดูว่าเขาก็บอกว่าเขาขายได้แค่เนี้ยสุดท้ายเขาก็รับผ่อนกันไปเดือนละห้าร้อย
คือดูว่าลูกหนี้มีความสามารถแค่ไหน
ค่ะ
ในการผ่อนชำระ
ค่ะและขอให้พูดจริงนะคะขอให้พูดความจริงในส่วนนี้กับเจ้าหนี้เขาโดยพวกเราเนี่ยผู้ไกล่เกลี่ยจะเป็นคนกลางนะคะจะเป็นคนคอยคุยกับทางลูกหนี้ด้วยว่าความสามารถมีแค่ไหนอย่างไรและเจ้าหนี้รับได้ไหมอะไรประมาณอย่างนี้มันเป็นมันเป็นการเจรจาต่อรองนะคะเพื่อประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่ายในส่วนนี้
ค่ะ สำคัญที่ว่าต่อรองเสร็จแล้วเนี่ย ก็ต้องเดินตามข้อตกลงที่ตกลงกันไว้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้นะคะเรื่องของ Finance รถยนต์ล่ะคะ
ในส่วนของรถยนต์เนี่ยทางกรมบังคับคดีเขาเริ่มต้นในส่วนของทำสินเชื่อรถยนต์มาก่อนนะคะก็เราก็เดินหน้าต่อมาก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนใหญ่ที่เราเจออีกมุมหนึ่งคือเป็นผู้ค้ำประกันเขาละค่ะบางที
ค่ะเออแต่บางครั้งคนค้ำประกันก็น่าเห็นใจนะ
นะคะ ค่ะวันก่อนที่ไปตลาดคลองผดุงกรุงเกษมนะคะที่เป็นนโยบายของรัฐบาลที่ทางกรมเองเนี่ยเราก็เอาไกล่เกลี่ยเข้าไปด้วย
ค่ะ
ปรากฏเขาก็บอกเขาเป็นผู้ค้ำเขามีเป้าหมายว่ามีแค่เนี้ยที่จะมาชำระได้ leasing เขาบอกว่าเขาก็ลดมาให้แล้วจริงๆต้องขอเพิ่มอีกหน่อยเขาพยายามจะคุยกันไปคุยมาคนละครึ่งทางค่ะเราก็คิดว่ากลไกนี้มันเป็นการดึงหรือเป็นแรงจูงใจทั้งฝ่ายลูกหนี้เจ้าหนี้เข้ามาหาซึ่งกันและกันนะคะวันนี้เนี่ยเราก็เห็นว่าเจ้าหนี้หลายฝ่ายเนี่ยเขาเข้ามาติดต่อเราเพื่ออยากจะขอให้เราเป็นคนกลางด้วย
ค่ะ ค่ะ
คุณสร้อยฟ้าจะเห็นปรากฏการณ์ใหม่นะคะว่าวันนี้ตัวเจ้าหนี้เองเป็นคนเดินเข้าหากรมบังคับคดีด้วยนะคะว่า
คือ
เห็นโครงการไกล่เกลี่ยที่ทำเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันประสบผลก็เป็นปากต่อปากแล้วค่ะ
ค่ะ
นะคะเพราะงั้นขอร่วมด้วยขอร่วมด้วย
คือเจ้าหนี้ก็คือสถาบันการเงินต่างๆนะคะเริ่มตระหนักถึงการเข้ามาไกล่เกลี่ยโดยที่มีกรมบังคับคดีเนี่ยเป็นตัวกลาง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะแหมเวลาใครได้รับจดหมายจากกรมบังคับคดีนี่ก็แบบมือสั่นแล้วนะ
จริงๆค่ะนี่คือจริงเขายังไม่เข้าใจพอเปิดมาเห็นซองก่อนนะคะ
มือสั่นแล้ว ก็ตกใจแล้วว่า
ตกใจแล้วแต่พออ่านไปอ่านมาประเภทว่า
อืม
ไม่ไม่ลองก็ไม่รู้มาก่อนดีกว่า
อ่ะ อ่ะแล้วพอมาแล้วจะเจอเรื่องของบทบาทการไกล่เกลี่ยเนี่ยทำให้อยู่ร่วมกันได้นะคะระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้นั่นเอง
อ่านี่แหละค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เป็นปากต่อปากนะคะมันก็จะเป็นกระแสที่ทางลูกหนี้อย่างที่เขามีเพื่อนฝูงที่อยู่ในสถานเดียวกันบอกว่าไม่ต้องกลุ้มใจแล้วถ้ายังไม่รับจดหมายก็มาติดต่อกรมได้ซึ่งวันนี้เราก็มีช่องทางทุกช่องทางนะคะ
ต้องในอยู่ในชั้นบังคับคดีแล้วก็คือพิพากษาแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถึงจะสามารถมาไกล่เกลี่ยตรงนี้ได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะนี่เราทำจุดนี้ของเราโดยบริบทของเรา
กลุ่มเกษตรกรล่ะคะ
อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งเราได้โจทย์นี้มาจากกระทรวงมหาดไทยนะคะจริงๆแล้วเมื่อตอนประมาณสักกลางปีห้าแปดซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีท่านให้เข้ามาช่วยดูแลเรื่องหนี้นอกระบบของพี่น้องเกษตรกร เราได้โจทย์นี้มาจากกระทรวงมหาดไทยประมาณ เก้าหมื่น กว่าชื่อนะคะคุณสร้อยฟ้าที่เป็นประเด็นที่พี่น้องเกษตรกรเองคงไปลงชื่อไว้ที่ศูนย์ดำรงธรรม
อันนี้ก็คือบังคับคดีแล้วพิพากษาแล้ว
อย่างค่ะเราเราต้องมาเช็คไงฮะ พี่น้องเขาอยากจะไม่เข้าใจว่าของเขาเป็นอย่างไรเป็นหนี้
อืม
เราก็ต้องมากรองเชื่อไหมคะเรากรองถอดรหัสมือต่อมือนะคะถอดมาแล้วเหลือ สองพันสองร้อยแปดสิบสอง รายที่อยู่ในชั้นบังคับคดีไม่ว่าศาลพิพากษาแล้วอยู่ระหว่างขั้นตอนจะประกาศขายหรือว่าเอาที่ประกาศขายแล้วก็ตาม นะคะ
สองพัน กว่าราย
สองพัน กว่าราย
แล้วเราทำมาถึงไหนคะ
ตอนนี้เราก็ทำอยู่กรอบอย่างนี้ค่ะเราเข้าไปเป็นส่วนช่วยจริงๆแล้วรัฐบาลเนี่ยมีกลไกของเรียกว่าอชกในพื้นที่ว่าอชกอำเภออชกจังหวัดใช่ไหมคะเราเข้าไปส่วนนี้แล้วเราเองเนี่ยคุยกันโดยตรงแต่ต้องเรียนตรงๆว่าความสำเร็จไม่ได้มากเท่ากับ
อืม ค่ะ
สามสี่ รายการแรกเพราะอะไรไหมคะเพราะเป็นหนี้นอกระบบเจ้าหนี้เป็นเจ้าหนี้รายย่อยเขามักจะมาบ้างไม่มาบ้างเวลาเรามีหนังสือไปถึง
พอเจ้าหนี้ไม่มาเนี่ย
ก็คุยไม่ได้ค่ะ
ก็คุยไม่ได้บังคับเจ้าหนี้ได้ไหมคะ
บังคับไม่ได้ค่ะเรื่องนี้มันเป็นสมัครใจ
ใช่
นะคะสมัครใจซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่เราเรียนบอกว่าเราคงจะต้องต้องหาวิธีในการเชิงบวกให้ทางเจ้าหนี้รายย่อยเหล่านี้เห็นประโยชน์ด้วยนะคะส่วนใหญ่อย่างนี้นะคะคงต้องทำต่อไปแต่ว่าอัตราความสำเร็จถ้าเทียบกันกับเจ้าหนี้ที่เป็นสถาบันที่เป็นองค์กรกับเจ้าหนี้เป็นรายย่อยๆเนี่ยแน่นอนละค่ะว่าทางกลุ่มที่เป็นนิติบุคคลเนี่ยอัตราสำเร็จมากกว่า
จะสำเร็จมากกว่า ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นช่องทางของเกษตรกรเนี่ยยังมีไม่มากแต่อย่างน้อยเป็นสิ่งที่เป็นทำให้เขาอุ่นใจพี่น้องเกษตรกรอุ่นใจว่ามันมีช่องทางที่เขาช่วยเหลือหนังสือที่กรมได้รับจากศูนย์ดำรงธรรมหรือว่าสำนักนายกจะมีอย่างนี้อยู่บ่อยครั้งแต่สุดท้ายเราก็ทำหน้าที่เรานะคะเราก็ให้ผอ.ทั้งประเทศเราเนี่ยตามพื้นที่นะคะเป็นตัวเข้าไปชวนเจ้าหนี้มาบางรายก็มาค่ะแต่ถ้าพูดถามบอกว่าความสำเร็จเนี่ยเท่ากันไหมกับกลุ่มที่เป็นสถาบันต้องรองรับความจริงว่ายังไม่เท่าไม่เท่านะคะ
ค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมคะจะเห็นบทบาทใหม่นะคะของกรมบังคับคดีที่จะเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยหนี้สินนะคะให้กับประชาชนคนไทยในทุกๆกลุ่มนะคะไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิตหนี้ภาคการศึกษาหนี้ของ เอส เอ็ม อี หนี้ครัวเรือนหรือแม้กระทั่งหนี้ของเกษตรกรนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่พึ่งนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ว่างขอบพระคุณคุณฟ้าค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะดีค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้าไปอัปเดตในแวดวงเศรษฐกิจกันค่ะ